สวัสดีค่ะ รายการง่วนกินกับง่วนเชียงวันนี้นะคะ มาพบกันที่เกสรภัตตาคารค่ะ วันนี้น้องปอนบอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันที่ร้าน รอจนเป็นหมูแดดเดียวแล้ว ยังไม่เห็นวี่แววเดี๋ยวเราเข้าไปรอน้องปอนข้างในกันดีกว่าค่ะ อะไรอ่ะ
เอ้า สวัสดีค่ะ เชิญค่ะเชิญวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันรอเธออยู่หน้าร้านนานมาก
อ้าว แล้วทำไมอ่ะ ไปรอทำไม
แล้วเธอมารับจ็อบอะไรที่
ไม่ได้รับจอบอะไร แล้วทำไมพี่เพลงแต่งตัวอย่างเงี้ย
มาทำรายการไงคะน้อง
เอ้ามาร้าน
แล้วทำไมน้องมาอะไรขนาดนี้คะ
ก็พี่บอกว่าจะมากินอาหารจีน หนูก็แต่งมาแบบเต็มยศเลยเนี่ยทำไมแกล้งน้องอย่างเงี้ย
พบกับน้องปอนนะคะ พนักงานต้อนรับคนใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรแนะนำบ้างคะร้านนี้
หนูไม่ใช่พนักงานต้อนรับพี่เพลง หนูก็มากินกับพี่เพลงนี่แหละ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรน่ากินบ้างเนาะ
โอเค ได้ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อน ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราพบกับเจ้าของร้านเกสรภัตตาคารแล้วค่ะ ก็คือคุณเนมนะคะ กับคุณเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จะขอทราบประวัติความเป็นมาของร้านนิดนึงค่ะว่าร้านเกสรเนี่ยค่ะ ก่อตั้งมาแล้วกี่ปีคะ
ร้านเกสรภัตตาคารก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550อะนะคะ 14 ปีแล้วค่ะ
14 ปีแล้วครับ
ก่อตั้งมา 14 ปีแล้วนะคะ แล้วชื่อภัตตาคารเกสรเนี่ยค่ะ มีที่มาที่ไปยังไงบ้างอะคะ
เดิมทีแล้วร้านนี้คุณแม่เป็นคนก่อตั้งอะนะคะ จะเป็นคนชอบดอกไม้มาก ชอบธรรมชาติ ชอบปลูกต้นไม้ ก็เลยเป็นชื่อของเกสรใช่
ก็เลยทำให้บรรยากาศของที่ร้านนะครับ มีแต่ต้นไม้นะครับ
ไม่น่าเข้ามาคือร่มรื่นมากเลยค่ะ ที่เนี่ยค่ะ ตั้งอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ถนนเจริญราษฎร์นะคะ พระราม3ค่ะ
แล้วเวลาเปิดปิดร้านล่ะคะ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่ 11โมงครึ่งถึงบ่าย2แล้วก็พักเบรกนะครับ จะเปิดอีกทีตอนเย็นก็ตั้งแต่5โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลสั่งให้เปิดได้ถึง5ทุ่มนะครับ เฉพาะช่วงนี้ครับ
แล้วถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดทั้งวันครับ ก็คือตั้งแต่11โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนครับ
แล้วเมนูแนะนำล่ะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนมาเนี่ยจะต้องมากินให้ได้เลยที่ร้านเกสรภัตตาคารนี่คือเมนูอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วเราเนี่ยก็จะอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบสั่งนะครับ ก็จะมีเป็ดกีต้าร์นะไก่แช่เหล้าปูไข่หลนนะครับ
แล้วเคล็ดลับความอร่อยนะคะ ในการทำอาหารให้ถูกใจคนไทยมาตลอด 14 ปีคืออะไรคะ
คือร้านเราก็จะมีการพัฒนาสูตรอาหารอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องรักษาคุณภาพของอาหารให้คงที่ครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ประทับใจครับ
ร้านนี้มีคุณภาพจริงๆค่ะ อันนี้เพลง confirm เพราะว่าเพลงเคยมาทานแล้ว
เคยมาทานเมนูไหนบ้างพี่เพลงที่พี่เพลงมาทาน
อุ้ยเยอะแยะเลย เพราะว่าเคยมาทานแล้วแล้วก็อร่อยหลายเมนูด้วย เดี๋ยวเราเริ่มให้คุณเนมกับคุณเปิ้ลแนะนำไปทีละเมนูดีกว่าเนาะ
Okay.
อ่าโอเคค่ะ
เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยนะคะค่ะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นออเดิร์ฟ5อย่าง ก็จะมีเป็นแปะก๊วยคั่วเกลือนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหูหมูแก้วนะคะ
หูหมูแก้ว
แล้วก็จะมีเป็นขนมจีบหมู แล้วก็จะเป็นผัดผักรวม
ครับ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ที่ลูกค้าชอบก็คือจะมีเป็นไก่หมักงา ตัวนี้จะเเป็นสูตรของที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ครับ
ออเดิร์ฟแบบนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแบบธรรมดา
ไม่ ใช่ครับอันนี้ของเรานี่จะแบบจานใหญ่
มีที่
จานใหญ่ด้วยค่ะ
ครับอาหารที่นี่
ค่ะเดี๋ยวต่อไปทางด้านนู้นเลยหอยเชลล์บรึมตึ้มเลย
อันนี้คือหอยเชลล์ผัดซอส XO ครับผมครับ
เราจะเน้นหอยเชลล์ตัวใหญ่ใช้ไซส์พิเศษด้วยนะคะ
ใช่ครับเป็นแค่หอยเชลล์ US นะครับ
ใช่
ใหญ่จริงๆค่ะต่อไปเลยนะคะอันนี้เองชอบมากแล้วก็มาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งเหมือนกัน
พูดง่ายๆเลยคือเมนูนี้จะเป็นเป็ดกีตาร์ใช่ไหมคะเสิร์ฟพร้อมกับหมั่นโถร้อนๆด้วยนะคะก็จะเป็นสูตรพิเศษเฉพาะร้านเกสรเท่านั้นนะคะทุกโต๊ะจะมีเป็ดกีตาร์ลงทุกโต๊ะเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับก็กรอบกรอบนอกนุ่มในครับเมนูนี้
ใช่
ต่อเลยค่ะ
ปลากระพงทอดสมุนไพรครับวันนี้
ปลาของเราจะไม่ใช่ปลาฟีดนะคะจะเป็นปลาว่ายน้ำคือปลาเป็นเลยสดแล้วก็เนื้อก็จะหวานด้วยค่ะ
ครับ
เครื่องยังแน่นมากๆเลยนะคะดูค่ะ
ครับผม
ปริมาณเยอะแล้วก็อร่อยด้วยอันนี้ confirm จากพี่เพลงมาค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เพลงมาก็ต้องสั่งเช่นกัน
ไก่แช่เหล้ามีแมงกะพรุนน้ำมันงาด้วย
ครับ แมงกะพรุนด้วยครับใช่
ใช่
ค่ะ
ครับ
ชอบมากเลยชอบแมงกะพรุนน้ำมันงามากคือแบบ
ใช่
โอ้
อร่อยมากอ่ะที่นี่ดูจากการจัดเรียงนะคะเขาใส่ใจในเรื่องของความสวยงามแล้วก็คุณภาพจริงๆเป็น
ครับครับ
คือทำมาพร้อมทานอ่ะพร้อมแบบว่าพร้อมทานเลยไม่ต้องมาแคะ
แบบไก่เป็นเส้นๆ สวยงามเลย
อร่อย
เลย
นี่ต่อไป
มากเลยครับ เมนู
อืม
ค่ะ
นี้แนะนำ
ราดหน้าทะเลค่ะอันนี้ใช่ค่ะ
ราดหน้าทะเลใช่ครับอันนี้ราดหน้าทะเล
เป็นราดหน้าทะเลค่ะ
ใส่พวกเครื่องทะเลครับมีกุ้งมีหอยเป๋าฮื้อครับ
ใช่
มีหอยเป่าฮื้อด้วย
ที่เป็นเส้นๆก็จะมีเป็นหอยเป๋าฮื้อนะคะเส้นหอยเป๋าฮื้อค่ะใช่
เส้นเป๋าฮื้อ ใช่ครับ
ตรงกลางเนาะสวยงาม
อันนี้จะเป็นกุ้งนึ่งกระเทียมนะคะ
กุ้งนึ่งกระเทียมใช่ครับ
ใช่
ตัวใหญ่มากเลยนะคะกุ้งนึ่งกระเทียมค่ะแล้วก็ฝั่งนู้นค่ะ
ตัวใหญ่ครับอัน
ผักโขมกังป่วย
เมนูนี้ผู้ใหญ่จะชอบครับ
ตอนนี้จะใช้เวลาเคี่ยวนานนิดนึงค่ะกว่าจะเข้ากับเครื่องอะค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะก็อยากจะให้ฝากร้านค่ะแล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะให้มาทานที่ร้านเกสรภัตตาคารนี้หน่อยค่ะ
ก็ผมก็ขอฝากร้านเกสรภัตตาคารไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกคนนะครับแล้วก็ยินดีบริการทุกท่านครับนอกจากนี้ก็คือร้านเราก็รับจัดเลี้ยงนะครับมีห้องคาราโอเกะให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ
ทุกโต๊ะเนี่ยสามารถจะมาจอยร้องเพลงกันได้ของเราบริการแบบทุกคนเนี่ยเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราอะนะคะทุกคนที่มาทานคือเหมือนครอบครัวเรา
ครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ
รับพนักงานเพิ่มไหมคะน้องแต่งตัวมาเต็มยศเลย
วันสวยๆอย่างนี้รับอยู่แล้วค่ะ
รับอยู่แล้วครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะเจ้าของร้านนะคะคุณเนมแล้วก็คุณเปิ้ลมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอฝากด้วยนะคะอยากทานอาหารรสชาติที่แบบเป็นจีนแท้ๆให้มาทานที่ร้านเกสรภัตตาคารกันด้วยนะคะเป็นครอบครัวก็มาทานได้นะคะ
บริการทุกท่านนะครับ
อืมค่ะ
และสุดท้ายค่ะอันนี้ gift set นะคะก็จะมีซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งกลิ่นคั่วกระทะนะคะแล้วก็ซอสปรุงอาหารสลัดเขียวกลิ่นคั่วกระทะแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะมอบให้คุณเนียมกับคุณเปิ้ลด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะก็ค่ะก็ปอนกับเพลงนะคะขอตัวไปทานอันใช่ค่ะ
หิวมากแล้วค่ะเยอะมากจริง
ใช่ใช่ ใช่
ทานได้เลย
ค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เพลงเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าเริ่มจากออเดิร์ฟเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินลืมอะไรเปล่ามี challenge มี
ลืมอะไร
challenge
ฉันหิว
challenge อะไรเออหิวอ่ะ
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน วันนี้ จะมี challenge ให้เธอ
ไม่เดี๋ยวอยู่ๆก็คือเดินเข้ากล้องมาอย่างนี้
ใช่
ไม่มีใครเชิญเลย
ใช่ challenge ของเราชื่อว่า ดวงดีรอดดวงร่วงโดน
อ่า
กติกานะคะ เราจะมีการหันเสี่ยงโชคเนี่ย ให้ปอนกับเพลงเลือกคนละหนึ่งใบใครได้ดวงดีก็รอดไป
อืม
ใครได้ดวงร่วงก็โดนลงโทษ บทลงโทษของเราก็คือ นี่ซอส XO สุดพิเศษ by Chef Sun เอาไว้ก่อนตรงนี้
อืม
แล้วมาเลือกมีอยู่สองใบ
หนูเอาดวงพุ่งรักลุ่งรับโชค
อย่าเพิ่ง
เอา
ไม่ให้เดี๋ยวก่อน อ่ะ นั้นปอนเลือกอันนี้เพลงก็ต้องเป็นอันนี้แล้วแหละ
น้องวันนี้
เออ
เพราะฉะนั้นเรามาเฉลยกันนะคะว่าใครจะได้อะไรหนึ่ง
แล้ว สอง
ตัว
อะไรวะ
ไหนดู
มองไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
ใคร
อ่ะ คนที่ดวงร่วงก็คือ เพลงอ่ะถือไปด้วยถือไปด้วยถือไปด้วย
แตก
ดวงดีดวงดี
ถือไปด้วยอ่ะหนึ่งช้อน
ดวงดีดวงดี
หนึ่งช้อนเร็ว
ไม่ให้ฉันกินอาหารก่อนเหรอแล้วค่อยกินอันนี้ดมดีดมดีให้
ไม่
ไม่เอา
ดม
หมดเลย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 เร็วเร็วหมดเลย
พี่เพลง สู้ อ้าม
เคี้ยวด้วยเกินด้วย
โอ้ยมันมาทำอีกอ่ะ
เร็วเร็ว
ทำไม
อุ้ย
เร็ว
อ่ะ
ยังไม่หมดเลยพี่เพลง มันต้องมีอีกนะ
เดี๋ยวจะอ้วกเดี๋ยวก่อน
ไปละเก็บ
บทลงโทษ
นี่ไงกินอันนี้ไปนี่อ่ะ
เดี๋ยวเชฟซันมันคืออะไรมาเฉลยก่อนเด็ก
ก็มี กระเจียวเอ้ยไม่ใช่
กระเจียว
เอาใหม่ หอมเจียวกระเทียมน้ำพริกเผาวาซาบิน้ำส้มสายชูโอ้ยอร่อยจะตาย
กินไหมล่ะเมื่อกี้
โอเคค่ะ
มาชิมกันดีกว่าทุกคน
จะกินอะไรนะ
ใช่ พี่ได้กินไก่ไปเป็นไงบ้างตะเกียบนะ
อะไร อร่อยค่ะเมื่อกี้ก็คือ
รู้รสใช่ไหม
ไก่เข้าเนื้อมากอร่อยมากแต่ว่ากลิ่นวาซาบิยังขึ้นหัวอยู่เลยเมื่อกี้
<laughs> อันนี้อ่ะแปะก๊วยความจำดีนะพี่เพลง
เรานั่นแหละกินเข้าไป กินสิเร็วๆ
<laughs> อะไร ออเดิร์ฟนะ
แล้วก็นี่อันนี้น่ากินมากเลย
อร่อย
หอยเชลล์ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเป็นหอยเชลล์กับซอส XO นะนี่
คือแบบเต็มช้อนเลยอ่ะทุกคน เป็นไงพี่เพลง
พูดไม่ได้อ่ะมันเต็มปาก
มันเต็มปาก
หอยสดมากนะคะแล้วก็ซอส XO ของเขาเนี่ยอร่อยมากมีความหอมๆนิดนิดนึงค่อนข้างเข้ากันได้ดีต่อไป
เป็ดกีตาร์ของเราเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในลองดูว่าจริงหรือเปล่าพี่เพลง
ใครมาใครก็ต้องสั่งไม่มีโต๊ะไหนที่ไม่สั่งเป็ดกีต้าเลย
ใช่ เขามากับหมั่นโถเลยนะพี่เพลง กรอบมากอ่ะ
อร่อยสมคำล่ำลือเลยค่ะ
อร่อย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 
ต่อจ้า
มีคำว่าอร่อยเต็มไปหมดเลยอร่อย
อร่อยด้วยเยอะด้วยจานใหญ่มากด้วยนะ
เยอะอะ ต่อไปขอข้ามเป็นอันนี้ดีกว่าไก่ที่เขาบอกว่าไก่ละ
เป็น signature ของเขาเหมือนกันเอาไปเนื้อไป
แง่
ต้องกินกับอันนี้แมงกะพรุน
ไม่เคยกินไก่แช่เหล้าอ่ะ แต่หอมมากเลยอ่ะ
ระวังเมานะระวังเมา
กลัวเมาเหมือนกัน
ไม่พูดขนาดนี้ต้องเมาแล้วไหม
<laughs> ยังจริงนะก็เลยไม่เมา ไก่เนื้อนุ่มมากทุกคนเดี๋ยวกินคู่กับแมงกะพรุนนะแมงกะพรุนผัดน้ำมันงาใช่ปะ
ระหว่างที่น้องปอนกินนะแอบกินกุ้งก่อนฟืบฟืบโอ้ย
จัดไปพี่เพลง กินคำใหญ่ตลอดเลยนะเดี๋ยวนี้
กุ้งนะคะกินเข้าไปนี่คือแบบเด้งเลยอ่ะเพราะว่าเขามีความสด น้ำซอสว่ามีความหอมแล้วก็มีรสชาติที่แบบมันนุ่มๆอ่ะมันไม่ได้แบบเค็มโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องปอนลองชิมน้ำซอสดูดิมันจะมีความแบบหอมนุ่มๆสักอย่างอ่ะ
เรื่องจริง มันเป็นกลิ่นแบบมันอร่อยอ่ะมันพูดไม่ถูกอ่ะ
ซึ่ง น่าจะเป็นสูตรลับของทางร้านแหละแล้วก็ตอนนี้อาหารเยอะแยะมากมายชุดนี้จะไหวเหรอ
ใช่ ไม่ชุดนี้ไม่ไหวแล้วพี่แล้วก็จากที่ทุกคนเห็นนะว่ามีคนมาเยอะมากเลยก็เราอาจจะขอตัวไปเข้าร่วมงานด้วยอะไรด้วยแต่ว่าจะเป็นชุดนี้ไปมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะเดี๋ยวแบบทุกคนจะแตกตื่นนะด้วยเวทมนต์แห่งการตัดต่อนะคะทุกคนเราจะทำการเปลี่ยนชุดนะคะ1 2 3กลับมาแล้วทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้ว <laughs> พี่เพลงทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
แอบกินมันโถเหรอแล้วทิ้งอยู่ข้างนอกด้วยแอบกินมันโถเหรอแอบกินตอนที่หนูไม่อยู่เหรอ
ฮัลโหล
งั้นพี่เพลงกินเยอะขนาดนี้แล้วจากที่เพื่อนๆเห็นนะข้างหลังเราคนเยอะขนาดนี้แล้วเราขอตัวก่อนนะทุกคนขอไปกินก่อนนะคะ
วันนี้เรามีปาร์ตี้กันค่ะ
ปาร์ตี้บริษัทนะวันนี้มีแจกทองด้วยในบริษัทเราพี่เพลง้ใครจะได้
เย ฉันอยู่แล้ว
ต้องเป็นหนูอยู่แล้ว
โอ้ปีที่แล้วก็เกือบได้
ปีที่แล้วเกือบได้แปลว่าไม่ได้ไง
แต่ปีนี้ได้ไง
ไม่ได้เราจะมาตีให้คนดูอย่างนี้ดูไม่ได้นะเดี๋ยวขออนุญาตไปตีกับพี่เพลงก่อนนะพี่แย่งทองกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย